ในป่าคือจะบอกว่ามัน หญ้าบางที่มันสูงไงแล้วเราไม่รู้ว่าพื้นที่เราเดินอ่ะมันต่ำหรือเปล่าแล้วรองเท้าที่เราใส่มันเป็นรองเท้าแบบรองเท้าคอมแบทอ่ะตอนแรกก็บ่นกันนะว่า
เออเออ
ทำไมรองเท้ามัน
หนักจัง
ไม่เข้าใจทำไมต้องให้ใส่รองเท้าหนัก
หนักจัง แต่จะบอกว่ารองเท้าเนี่ย safe มากๆรองเท้านี่เป็นรอยแบบโดนหนามกรีดแบบหนังอ่ะหนังแบบฉีกเลยอ่ะถ้าเกิดเราไม่ใส่รองเท้าอ่ะ
เป็นรอยขาดแบบ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่เออ
คือไม่
ใช่
ใช่ค่ะ
โดนหนามไม่โดนอะไรจากข้างนอกเลย
รองเท้าพี่เกดเหมือนปลายมีดเลยเนาะ
รองเท้าเคสอ่ะเหมือนโดนปลายมีดกรีดแบบหนังแบบหนังฉีกเลยอ่ะ
ที่มันกรีดเป็น มันเข้าลึกมากอะ
เพราะมันคมมากใช่ไหมฮะ
ถ้าเกิดไม่ใส่รองเท้าไปก็นั่นอ่ะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วไม่ใช่รอยบาดต้นไม้หรอกเป็นรอยตะปูของรองเท้า
เสียวทะลุเท้าขึ้นมา
รองเท้าเก่ารองเท้าเก่าเสียบทะลุ
เฮ้ยพี่เดี่ยวอย่าบอกเขา
ไม่ใช่แล้ว
ต่อครับ
นะฮะแล้วก็มีทั้งสี่มีใครอยากแฉใครบ้างหรือเปล่าจ๊ะ
นี่ที่ผ่านมาคือยังไม่ได้แฉกันเลยเหรอ
นี่เรายังไม่ได้แฉกันเลยนะฮะ
ยังไม่
นี่เรายังไม่ได้แฉเลย
นี่เหม็นกันแล้วนะเหม็น
วิ่งเลยนะ
นี่
ไหม้แล้วนะ
แล้วก็มีอวยพรหน่อยใครจะสอบเข้าม.4
ครับ
แล้ว
อ๋อ
สอบเข้าม
อวยพร
.4 นะฮะ
ชิลมากเลยค่ะน้อง
นี่อันนี้มออะไรอยู่
ม.5ค่ะ เฮ้ยขอโทษค่ะ
มอ เอาให้พี่โตๆดีกว่าอวยพร
พี่เดี่ยวอวยพรดีไหม
เออพี่เดี่ยวดูน่าเชื่อถือสุด
พี่เดี่ยวอวยพรแล้วกันดูน่าเชื่อถือกว่า
อย่างแรกนะครับต้องดูว่าน้องอ่านหนังสือหรือเปล่า อันนี้สำคัญเป็นหลักเลยถ้าน้องอ่านหนังสือน้องไม่จำเป็นต้องกลัวข้อสอบใดทั้ง
อันนี้สำคัญ
แล้วต่อไปเดี๋ยวผมอวยพรให้บ้าง
สิ้นเลย น้องทำได้แน่นอนนะครับอันนี้มาจากคือพูดตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับเป็นเหตุเป็นผล
อ่า ฮะ
ครับ
เป็นหลักการมาก
กันถ้าน้องอ่านหนังสือนะ หลักการใช่ไหมถ้าน้องอ่านหนังสือนะน้องไม่ต้องกลัวข้อสอบใดทั้งสิ้นที่เหลือคือกำลังใจล้วนๆครับพี่เป็นกำลังใจให้ในส่วนนั้นด้วย
ต่อ หันมาทางผมนะครับขอพูดเรื่อง
ครับ
ในเคสของคนไม่อ่านหนังสือบ้าง
ใช่ถ้าสมมุติว่าเรา
อย่างพี่แกอย่างเนี้ยเหรอ
ต้องพูดดีๆครับต้องมีว่าถ้าเราไม่มีเวลาอ่านหนังสือพอ
ถ้าสมมติว่า
นะครับ
เราไม่มีเวลาอ่านหนังสือพอนะครับ
รอชาวบ้าน
แนะนำให้อ่านก่อนสอบแล้วก็ คิดว่าเฮ้ยเพื่อนเลขที่ที่นั่งหน้าเราเนี่ยมันไว้ใจได้ไหม
เฮ้ยอย่างนั้นมันทุจริตแล้ว
ก็หลังเราเนี่ยไว้ใจได้ไหมถ้าเกิดไว้ใจได้ก็ขอเขาลอกแล้วก็มีอีกเคล็ดลับหนึ่งนะครับถ้าเกิด
ชัดเจนอย่างนี้
สมมติครูอ่ะคุณครูหันมามองเราปั๊บเนี่ยเรากำลังทำอยู่พอเราเห็นครูมองเราปุ๊บโอเคเราก็ทำไปพอครูหันไปมองทางอื่นเรารีบหันไปลอกเพื่อนเลยเพราะจะไม่มีครูคนไหนที่มองเราแล้วแบบเฮ้ยนี่สูตรนี้จริงๆใช้ได้
เฮ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ววันนั้นที่พี่เกสทำไปเป็นยังไงบ้างครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
ตก
ตลอด
ไม่ดีนะฮะไม่
ไม่
ครับไม่ดี
ดีนะฮะ
เพราะว่ามัน
ไม่ดี
แล้ว
อ่านหนังสือดีกว่าอ่านหนังสือดีกว่า
อาจจะมีเคสแบบนี้เคสนี้ผมเป็นคนประสบมารุ่นน้อง
นี่ไงลอก
ครับ
ไปลอกเพื่อน
ครับ
นะครับแต่เพื่อนคนนี้คือทะเลาะกันอยู่
ทะเลาะกันอยู่
เพื่อนก็ให้ลอกแต่พอลอกเสร็จปุ๊บอ่ะ
มันกามั่ว
มันลบ
มันลบทิ้ง
นี่
กาใหม่กาข้อที่ถูก
เออ
ตกนี่ตกเลยอย่าไว้ใจใครนะครับไว้ใจตัวเอง
อย่าไว้ใจไว้ใจ
เนี่ย
ไว้ตัวเองดีสุด
ตัวเอง
เคยทำเหมือนกันเคยให้เพื่อนลอกแล้วก็ลบ
นี่ไงเป็นไง
แล้วก็เขียนคำตอบที่ถูก
เฮ้ยน้องพิมเป็นคนในคนแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยน้องพีเป็นคนแบบนั้นเหรอ
อย่างนี้ล่ะ
ไม่คือ มัน
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เฮ้ยอย่าพี่เดี่ยวอย่า
เฮ้ยไม่โอเคไม่
ทั้งห้องอะคือทั้งห้องจะขอลอกแล้วหนูเหนื่อยอะคือมันขอลอกหลายรอบแล้ว
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
เนี่ย
ว่าแล้วหนูก็ไม่เอาแล้วว่าหนูก็เลยลบแล้วก็กา
ต้องบอกก่อนคนนี้เป็นคนเรียนเก่งเกียรตินิยมถามคำถามต่อ
โอเคเรามาเข้าคำถามแจกของรางวัลดีกว่านะครับผมคำถามแรกเป็นของคุณมิ้น
ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
นั่นเองนะครับผม จะถามว่าอะไรครับ
มิ้นอยากถามว่า ฉากแรกในละครนะคะที่เปิดตัวมิ้นเนี่ย
ครับผม
มิ้นทำอะไรอยู่
กำลังทำขนม
กำลังทำอะไรอยู่
ใช่ไหม หมายถึงว่ากำลังทำ
อ่าใช่ค่ะ
ขนมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กอไก่ทำผม
ฉากแรกที่มิ้นเปิดตัวนะฮะผมก็
นั่งประดิษฐ์ผมอยู่
กำลังทำอะไรอยู่นะฮะ
อืม
ทำขนมอะไรอยู่นะครับผม
ครับ
ก็ตอบมาได้นะครับผมก็10ท่านแรกก็ใครตอบถูกก็รับ
และ เขาตอบตรงไหน
รางวัลนะฮะรับคะแนนสะสมนะครับผมเพื่อจะรับของรางวัลนะ
อ่า
หวานทำขนม
ฮะ
อ่าฮะ
อันแรกมีอะไรครับอันแรกมี
ฝอยทองตำขนมลูกชุบ
อ๋อถามว่า เปิดตัวที่ไหน
เปิดตัวที่ไหนแล้วก็ทำขนมอะไร
แล้วก็ทำอะไรอยู่
อ่าโอเค
อยู่ อันแรกนะฮะร้านเกษราขนมหวานทำขนมฝอยทองนะฮะอันนี้ใช่หรือเปล่า
อันนี้
ไม่รู้นะฮะอันที่สองเป็น
อ่า
ขนมหวานอะไรนะครับไม่หลุดนะฮะ
ขนมหวานเทวพงศ์
ขนมหวานเทวพรหมนะฮะขนมลูกชุบ
ทำลูกชุบ
อ่า
นั่นเองแล้วก็เกษราขนมชาววัง
ครับ
ทำฝอยทอง
ฝอยทอง เกษราขนมไทยทำขนมทองหยอด
ทองหยอด
อ่า
เป็นผมผมตอบข้อหนึ่ง
ถาเชื่อพี่เดียว
พี่เดียวตอบ้ข้อหนึ่งเหรอ
ถ้าเป็นผมผมตอบข้อหนึ่ง
ตอบข้อหนึ่ง ถ้าเป็นพี่เกต
ตอบข้อหนึ่ง
อย่าลอกกันสิครับ
พี่ลอก ชอบลอก
นี่คือตัวอย่างของ
นี่ไงชอบลอก
จะดูว่าเชื่อใครแล้วถูกนะ
ไปสร้างความ
สร้างความแตก
ฮะพี่
แตก
ต่าง
เกตครับ
ต่างให้น้องลังเลบ้างสิ
พี่เกตเอาอะไรครับ
ข้อสอง
พี่เกตเอาข้อ2พิมพ์มาครับ
ข้อสาม
นะครับส่วนคุณมิ้นเป็นข้อ4นะครับผมเชื่อใคร
เออ ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ
โอ้โห ต้องเป็น
เออมันก็มาคำตอบแล้วนะ
อย่างนั้นนะครับผมถ้าเชื่อใครนะครับก็ตอบข้อนั้นนะแต่ถ้าผิดก็แล้วแต่นะ
เออมันก็
ก็ผิดไปเออ
ครับผม ก็แล้วแต่นะฮะ
ผิดก็ผิดก็ไม่ได้คะแนนจบ
ก็ไม่ได้คะแนนนะครับผมตอบครบนะฮะตอบคะแนนได้เยอะที่สุดก็รับของรางวัลกันไปเลยนะครับผมมาพูดคุยกับคนทางบ้านกันบ้างดีกว่านะฮะว่าเขาอยากจะพูดคุยอะไรบ้างนะฮะ
อืม โทษนะครับกางเกงผมแน่นโทษที
ครับผมไม่เป็นไรครับให้อภัยครับ
กางเกงใหม่
เดี๋ยวรอพี่เกสแป๊บนึงครับ
<laughs> ต่อครับ
โอเคเรียบร้อยนะครับผมก็มีคนถามมาว่าในกองถ่ายใครตลกที่สุด
โอ้ยไอ้แจ็ค
อุ้ย
แจ็คแฟนฉันใช่ไหม
เออไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ต้องยอมต้องยอมเลยค่ะ
ไอ้นี่เป็นตลกตลกธรรมชาติเกิดมาเพื่อตลก
เดี๋ยวมาเจอ
ถ้าเกิดแจ็คไม่ตลกก็ ไม่ต้องอยู่แล้วโลกใบนี้
คือเขาเป็นคนที่มี character ชัดเจนครับ
เออเป็นคนที่มี character
ใช่ค่ะ
เดินมาก็ตกแล้วตลกแล้วอะ
ชัดเจน คือเขาจะตลกขนาดไหนอ่ะก็ไม่มีใครโกรธเขาจริงๆเขาเป็นคนที่ตลกจริงนะแจ็ค ทั้งแก๊งอ่ะจริงๆอ่ะที่มีอุดมปิติมานะที่เป็นนักเรียนเป็นลูกศิษย์ผมอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยถ้าเกิดผมเป็นครูจริงๆนะ
ครับ
ผมไล่ออก
ไม่ใช่ดิคุณครูเราต้องมีความรักนักเรียนต้องให้โอกาสดิเปิดโอกาส
ผมเป็นครูที่ลำเอียงมากครับพี่
ไม่คุณจะทำอย่างนั้น
ไล่ออก
นี่คำถามต่อไปเลยครับพี่เกตมีแฟนหรือยัง
ครับ ยัง
อย่า
อันนี้ชัดเจนเลย
ไม่ต้องคิดหรอก
ทำไมถึงยังอะคะ
คำตอบเนี่ย ก็ไม่มีใครเอา
เอา
แล้วเรา
ชอบจังเลยคำตอบ
นะ
สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันบ้างครับพวกพี่ๆทั้งสี่ท่าน
สงกรานต์ชอบไปไหน
ไปกับพี่เดี่ยวค่ะ
พี่เดี่ยวไปไหนครับ
ทีมก็ไปด้วยกัน
ผมจะไปเที่ยวลำปางซึ่งเป็น
เราก็ไป
อ่า
บ้านของน้องมิ้น
เออนี่บ้านอยู่ลำปางนะครับ
แล้วพี่บ้านอยู่ลำปางไปเล่นน้ำลำปางหรือลำปางอากาศดี
ยังไม่รู้ไม่มีเลย
ชอบเล่นน้ำไหมสงกรานต์สาดน้ำ
ไม่ค่อยนะไม่รู้ดิก็เล่นนะก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างแล้ว
ไม่
ตกลงเลยไหมครับ
แต่ค่ะ
แจ็คแกล้งน้อง
ผมพี่งงมาก
ชิวๆแล้วแต่ปีค่ะ
แล้วแต่
แล้วแต่ปีไหนสนุกก็เล่น
อารมณ์ แล้วพี่เกดนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่กำลังดูอยู่ครับว่าจะมีใครติดต่องานมาหรือเปล่านะฮะ
โอ้โห
น่า
นี่ขายงานกันตรงนี้เลยนะฮะ
เอางานเป็นหลัก
ขายเลยถ้าเกิดมีผมก็พูดได้คำเดียวว่าไป
ขายงานตรง
ไปแน่นอน
แต่ส่วนใหญ่จะไม่มี
ไม่มี
ส่วนใหญ่จะได้เล่นน้ำกับครอบครัว
ส่วนใหญ่จะได้เล่นน้ำกับครอบครัวใช่ครับไม่มีพี่เดี่ยวไปไหนครับสงกรานต์
ส่วนสงกรานต์ก็ส่วนใหญ่จะไปสมุทรสาครที่บ้านนั่นแหละก็ไปเล่นกับญาติๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่ะแต่
เล่นน้ำ
ครับ
ปีนี้น้องมิ้นชวนไงเดี๋ยวไปบ้านน้องมิ้น
ไปลำปาง
ไปลำปาง
ผมไปเชียงใหม่ไปเจอกันที่นู่น
นะครับแล้วก็มี
ไอพี่พูดภาษาอิตาลีให้ฟังหน่อย
มีคนบอกว่า
น่าจริงเหรอ
มีคนพิมพ์มาด้วยเรากำลังสงสัยอยู่เลยเนี่ย
พูดหน่อย พี่ก็พูดได้ภาษาอิตาลีอ่ะ
น้องพีมาหน่อย
ไหนพูดสิครับ
ฟรานเชสโก ตอตติ and อดิโรเบโต บักโจ
รู้สึกว่าจะเป็นนักฟุตบอลนะครับอันนั้น
โอเค ค่ะ
อนาโปลี and เอซีมิลาน
ว้ายพอแล้ว
อ๋อ
ถ้าที่ผ่านมาเจอคนไหนที่บอกว่าโอ้ยพี่พูดภาษาอิตาลีได้ก็จะพูดประโยคนี้กันหมดเลย
ครับ
ไม่มีใครพูดอย่างอื่นไอ้พูดอะไรอ่ะ
พูดแบบ
ได้ไหมก็ได้สวัสดีทักทาย
พูดแบบว่าทักทายทักทาย
อ่า
น้องๆบ๊ายบายครับ
ขอบคุณที่ดูละครพวกเรา
Ciao e benvenuti a Star Chat e siamo tutti molto vi ringraziamo tutti molto per guardare la nostra serie.
โอ้ย
เฮ้ย
โคตรเท่อะ
เฮ้ยเท่อะ
จริงนะจริงๆนะคือมั่วก็ไม่รู้
เราจะบอกว่าวันนี้ไปกินไก่ย่างข้าวเหนียวมาแต่ไม่มีใครรู้
ผิดก็ไม่รู้
แต่พี่จริงๆแล้วพี่เก๊เนี่ยเขาพูดแบบนี้ได้เลยนะ
เจ๋งเจ๋ง
ครับเหมือนเลย
พี่เก๊ลองนะครับ
ไอเซมุตรมอนเตอาเตร
อันนี้ออกแนวญี่ปุ่น
อันนี้แขกอิตาเลีย
อันนี้ออกแนวญี่ปุ่นนะครับ
เอสตาชัดเตรุมุกตรุมจากตรา โอเค
แหม
โอเคนะครับผมก็
เนี่ยจบรายการนี้โดนด่า
หิวขนมอะไร
ใครหิวขนมในกองบอยสุด
มั่วมีคนบอกว่ามั่ว
ไม่มั่วไม่ได้มั่วจริง
ไม่มั่วไม่มั่วครับน้องพิมพ์
เขาว่าพี่เกด
ๆ
น้องพิมพ์
ใช่ปะ
อ๋อพี่
เกินโคตรเกิน
อ๋อ พี่เข้มมั่วอยู่แล้วครับมั่วแต่เดินเข้าประตูมาแล้วครับ
แล้วก็มีถามมาด้วยว่าสเปคของสาวๆของพี่ๆทั้งสองเป็นไงบ้างคะ
พี่ๆทั้งสองนี่คือพี่ๆสองคนนี้หรือพี่ๆสองคนนี้
สาวอะ
อ๋อ
สเปคสาวๆไง
เอาพี่เดียวก่อน
เราเป็นผู้ชายดิ
พี่เดียวตอบไปก่อน
สเปคของพี่เหรอครับก
ไม่ต้องถามส็เปคพี่หรอกใครก็ได้
ไม่มี
ใครก็ได้อะไร
คือ พูดยากนะคือดูองค์รวมดูองค์รวมดูองค์รวมว่าเราเจอแล้วเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วพี่จะไม่ค่อยใช้สมองทำงานพี่จะใช้
ครับ ใช้แรงอย่างเดียว
หัวใจ
หัวใจทำงาน
หัวใจ
โอ้ย
อยู่ตรงนี้เลย
ได้อร่อยเลยอ่ะ
หลายคนเห็นนี่ไม่ใช่หัวนมนะครับหัวใจหัวใจใช้หัวใจทำงานหัวนม
กำลังจะบอก
ไม่เพราะว่าคือบางทีเรามองคนคนนี้
ครับ
สวยคนนี้น่ารักมากเลยแต่ว่าเฮ้ยข้างในมันไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็รอที่ใครที่ทำ
ใช้ใจสัมผัสว่าเวลาอยู่ใกล้ใครแล้วเรารู้สึกดีกับใคร
ใช่ ใช่แล้วก็
บางทีสวยๆมาก็ไม่ชอบ
คือ
ชอบน่าเกลียดน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ย
คือใครก็ตามที่ทำให้เราหัวใจเต้นแรงคนนั้นแหละครับ
อันนั้น
เหรอ
นะครับ
น่าจะมององค์รวมมากกว่าครับ
อือฮึครับ
นะครับผม
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้ถามอะไรนะอ๋อเมื่อกี้นะครับบอกว่าจะเฉลยนะฮะคำถามเมื่อกี้ที่ ถามกันไปนะครับผมว่า
เรื่องเกศลาว่า
ตกลงตอบข้อไหนนะครับผม
ของใครถูกครับ
ของใครถูกครับ ให้คนเฉลยด้วยกัน
ของมินผิดค่ะ ของน้องพรีมก็ผิดค่ะ ของพี่เดี่ยวก็ผิดค่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ย
ก็กำลังมองอยู่
ใจเย็น
เดี๋ยวมันตอบอะไรวะ
โอเค
พี่ตกใจเลยพี่จำได้
ตอบเลยแล้วกัน
ครับ
ของพี่เดี่ยวค่ะถูก
เย้ ข้อหนึ่งนะครับยินดีด้วยนะครับ
ร้านเกษราขนมหวานทำขนมฝอยทองนั่นเอง
ชอบปล่อย
ครับผม
นะครับ ไอ้บ้า ต่อพิธีกร
โอเคนะคำถามที่2ต่อเลยดีกว่านะก่อนที่จะมาพูดคุยกับทางบ้านต่อเป็นคำถามของพี่เดี่ยวนะครับผม
ครับ
ครับ
พี่เดี่ยวครับ
ครับผม
ถามว่า
ในฉากนะครับชินกรนะฮะ
ครับ
เจอกับเกษราครั้งแรกนี่นะครับที่ร้านผ้าถูกต้องนะครับแต่ว่าชินกรนั้นไปตามหาผ้าสีอะไรครับ
สีอะไรนะครับตอบกันมาได้นะ
กอไก่ สีฟ้า ขอไข่สีชมพูคอควายสีเขียวงองูสีเหลืองจอจานถูกทุกข้อ
ไม่มีครับไม่มีครับอันนั้นข้อสอบ
ตอบจอจานค่ะ
ไม่มี
ข้อสอบโอเน็ตครับอันนั้น
ลองตอบกันดูนะครับ
ลองตอบดูนะครับผมจะเชื่อใครนะครับสี่ท่านนี้นะฮะ
เราจะบอกว่าตอนนี้นะครับคนที่ตอบเข้ามาเนี่ย
ข้อไหนครับ
คำถามแรกใครตอบเร็วสุดแล้วก็ถูกเราจะไล่ไปทั้งหมด5คำถามเราจะมีคะแนนขึ้นบอกนะครับใครได้เป็นอันดับหนึ่งถูกที่สุดเร็วที่สุดใน5คำถามคนนั้นได้ไปปาร์ตี้ยามบ่ายกับคุณชายธราธรครับ
ครับ ครับ คนแรกที่ได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับผม
ใช่ ส่วนอีก9 คนต่อมาก็จะได้รางวัลไล่เรียงกันไป
ใช่นะครับผมส่วนคะแนนนะฮะเต็มล้านนะครับผมตอนนี้ก็ได้20แล้วนะฮะ
จริงเหรอ
เต็มร้าน
เต็มล้าน
เต็มร้อยเต็มร้อย
รายการจัดถึงปีหน้าเต็มร้านอ่ะ
นะฮะ โอเคก็ตอบกันมานะครับผม4ข้อนะฮะตอบถูกก็รับของรางวัลไปเลยนะฮะมาพูดคุยกันต่อดีกว่านะครับผมว่างานมีคนถามมาด้วยว่างาน43ปีช่อง3ใครทำอะไรบ้างคะทั้ง4 ท่าน
อ่า พาเลท
มี
พาเลท
เราเดินพาเลทแล้วก็มีเต้นนิดๆ
พาเลท
มีเตะฟุตบอล
หน่อยๆ
วันพี่เดี่ยวครับ
เตะฟุตบอล
เตะฟุตบอล
อันนี้เอา
เป็น
อยากจะ
ตามตรงเลยที่ผมได้รับมอบหมายมา
ครับ ครับ
เป็นทางการเอาไม่จริงเหรอ
ยังไม่มี ไม่มีจริงๆครับ
จริงไหมเนี่ย
ยังไม่มีเดี๋ยว
ใครก็ได้ใครก็ได้
เชื่อผมนะครับเดี๋ยวพี่เดี่ยวจะต้องได้ลงไปเตะฟุตบอล
ใครก็ได้ช่วยบอกเลยว่าผมต้องทำอะไรบ้าง
พวกยังไม่
ในวันงาน
เดี๋ยวผมบอกให้พี่เตะบอล
ผม จริงนะจริงนะ
อยู่สีส้มแล้วกันสีส้ม
จริงนะไม่โกหกเขานะ
โอเค
เดี๋ยวบอกให้เลย
ครับ ครับ
ขอพี่เดี่ยวไปเตะบอลนะครับขอพี่เดี่ยวไปเตะบอลด้วยครับ
ครับ
ครับผมมิ้นแล้วครับมิ้น
ครับยินดี
ของมิ้นนะคะก็มิ้นติดภารกิจ
ครับ
สำคัญมากๆต้องกลับเหนือด่วนเพราะว่าต้องไป ทำ
น้ำท่วมเหรอครับ
ขนมหวาน
ไม่ใช่ทำภารกิจทวงที่ดินคืน
เอ
ก็เลยต้องแบบไปทำธุระที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อพอก่อนเอาแค่นี้พอโอเค
ครับผมจะอย่าโมโหครับอย่าโมโห
ไม่เอาไม่ขึ้นในนี้ครับ
ไม่
อ๋อเหรอ
ไม่ขึ้นในนี้
ขึ้นนะไม่เอาเกศลาแล้วลูกเกศลา
โอเค
โอเคครับผมต่อไปพี่เก๊ครับพี่ป๋อใครด่ากว่ากันที่ใครถามแบบนี้เนี่ยไม่มีมารยาทเลยนะ
ดูไม่รู้แล้วไง พี่อยู่แล้ว
ใช่พี่เก๊อยู่แล้ว
พี่เจ๊ได้ใครครับ
จะถามว่าอะไรนะ
พี่ป๋อ
พี่เก๊กับพี่ป๋อ
ใครดำกว่ากันพี่เกดกับ
ใครดำกว่ากัน
ใครดำกว่ากัน
พี่หมอ
ไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่าพี่ใช้ไฟเยอะกว่า แล้วจะกัดตัวเองทำไมเนี่ย
โอ้ นั่นน่ะเนี่ย
เปลี่ยนครับ
แล้วก็ มีอะไรอีกเอ่ย
ทำไมไวจังอันนี้เป็นคำถามปะ
เก่งนะ อันนี้ไม่ใช่ครับ
โอ้มีคนตอบสีฟ้ามาเยอะมากเลยอ่ะ
สีฟ้าจ้าสีฟ้าสีฟ้า
เก่งมากเก่งมาก
นะครับ
สเปคหนุ่มของสองสาวแล้วครับ
สเปคหนุ่มสเปคหนุ่ม
เอางี้ดีกว่าถามมิ้นก่อนมิ้นมีแฟนยังครับ
ปกติ
เฮ้ย
เริ่มอึกอักเริ่มอึกอัก
เขินอ่ะ
น้องเขินทำไมคุณ
เมื่อกี้พี่เดียวบอกว่า
อ๋ออืมอืมอืม
คนที่คบอยู่ใครที่ใจเต้นแรงสุดเร็วสุดคนนั้นแหละใช่
แล้วทุกวันนี้ใจเต้นแรงหรือยัง
ใจไม่เต้น
ต้องการคนปั๊ม
เอ้า
กลับ
ป่ะ
เป็น
ก่อนนะ
เอ้า
แวมไพร์
ต้องการคนปั๊มไหม
ไอ้นี่เขินจริงนะเนี่ยเวลาพูดเรื่องเนี้ย
ต้องการคนปั๊มไหม
เออนี่เขินจริง
คนปั๊มอืม
เออนั่นแหละสเปคปกติค่ะน้อง
คนปั๊มหัวใจ
เออ
พิมพ์
สเปคปกติเป็นแบบไหน
โอ้โหโยนให้น้องด้วย โยนให้น้องด้วย
น้องยังเด็กอยู่เลย
เออ
นะ
ต้องใจเย็นอยู่
ก็อย่างเนี้ยแหละค่ะก็คือ
น้องเรียนอยู่บอกว่าให้น้องเรียนให้จบก่อนดีกว่าแล้วค่อยถามอีกทีดีกว่าเนอะ
เออ
ใช่คือเรื่องของเนี่ยชายหญิงเนี่ยเราต้องมองทุกอย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ
ครับผม
อ่า
อย่ามองว่าเป็นเรื่องจิ๊กจักจิ๊กจักเอาสเปคหนุ่มๆแค่นั้นเองยังไม่ต้องบอกว่าคือ
ใช่ เออสเปคหนุ่มๆชอบผู้ชายแบบไหน
ไม่ได้ถามว่ามีแฟนหรือยังเอาแค่แบบหนุ่มๆ
เออยังไม่มีพิมพ์ยังไม่มีผมรู้เลยพิมพ์ยังไม่มี
เผื่อใครจะได้รู้ไง
ชอบคนสูงสูงค่ะ
สูง
แล้วก็ต้องเล่นกีฬา
เข้าทางเลย
ไม่ใช่ไม่
ต้องดำไหมต้องดำไหม
ใช่
ไม่
ไม่จำเป็นค่ะไม่จำเป็น
ไม่อย่าทำอย่าทำ
เจ็บขา
นี่
แล้วก็ คือ พิมพ์ว่าขอให้บางทีมันเป็นที่เคมีอ่ะขอให้เคมีมันตรงกันอันนี้ก็วิทยาศาสตร์เหมือนกันนะเคมี
เออถ้ามันคลิก อ่า อ่า
ขอให้เคมีมันตรงกันไม่
อืม
เกี่ยวกับสารเคมีด้วยเหรอคะ
บางที
ใช่
มันด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้พอพูดอะไรแล้วมันเข้าใจกันแล้วมันเก็ต
มันเขา
อืม
กันใช่ค่ะ
อ่า
อืม นะครับ
พี่มิ้นพูดเหนือได้ไหม
ตามนั้นนะ
ได้อยู่แล้วอามิน
ได้ไหมครับ
พูดให้ฟังหน่อย
อู้บอกเคยจ้างอะ
เออ
อ้าว
นี
ไม่อะอะไรนะ
่
มาเจ้คนเหนืออู้บอกเคยจ้าง
เอ
พูด
อ
พูดเหนือผสมกับอิตาลี
ฮะ
บอ
แค่เหนือแค่
บอ
ไก่บา
ยากไปยากไป
โอเคนะต่อไป อะไรดีเอ่ยใครขี้แกล้งที่สุดในกอง อืม
ไอ้แจ็ค
แต่แฟนฉันใช่ไหม
โอ้วันนั้นที่เอาก้อนหินใส่เข้าไปใน
ไอ้แจ็คอีกแล้วเหรอ นี่ทุกคน
โอ้
จะขอเล่าเรื่องฉากแจ็คแก้ผ้าก่อนได้ไหมเพราะเชื่อว่าคน